ครับวันนี้มีการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานครับก็ได้มีมติเห็นชอบในการสนับสนุนโครงการส่งเสริม SME และก็ช่วยเหลือผู้ประกอบการนะครับ ในวงเงินรวมทั้งสิ้น 1,180 ล้านบาท มีสำคัญอยู่ 3 โครงการหลักนะครับอันแรกเป็นโครงการที่จะช่วย ส่งเสริมในการ ผู้ประกอบการที่ทำการส่งออกเป็นวงเงินค้ำประกัน เรื่องของ FX Option นะครับที่อาจจะเกิดภาวะผันผวนจากอัตราแลกเปลี่ยนนะครับซึ่งส่วนนี้ก็จะช่วยไปยังผู้ประกอบการส่งออกโดยตรงนะครับคาดว่าการทำ FX Option นี้น่าจะ ช่วยประกันความเสี่ยงในมูลค่ารวมสำหรับ SME อยู่ที่ประมาณ500 ล้าน US ดอลลาร์นะครับในอีกโครงการที่2และ3เกี่ยวข้องกับ ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวนะครับและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับได้มีมติในการอนุมัตินะครับใน2โครงการหลักนะครับอันที่1เป็นเรื่องของ วงเงินค้ำประกันสินเชื่อนะครับสำหรับผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวอย่างที่เราทราบดีว่าช่วงนี้ภาวะ ของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับเริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เองภาคประกอบการทางการท่องเที่ยวต่างๆก็ต้องใช้เงินในการที่จะฟื้นตัวและก็เริ่มดำเนินธุรกิจใหม่วันนี้มีการอนุมัติวงเงิน ค้ำประกันสินเชื่อวงเงินกู้สำหรับผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะมีผู้ประกอบการได้ประโยชน์มากกว่า 1,500 ราย วงเงินค้ำประกันรวมนะครับที่น่าจะเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจไม่น้อยกว่า 3,000 ล้านบาทนะครับนั่นก็จะเป็นเรื่องของการค้ำประกันเข้าถึงสินเชื่อให้ผู้ประกอบการมีสภาพคล่องในมาตรการนี้เองจะมีการผ่อนปรน สำหรับผู้ประกอบการที่เป็นผู้ประกอบการ ชั้นดีนะครับก็คือถ้าตามรหัสของเครดิตบูโรก็คือ มีโค้ด21นะครับซึ่งแปลว่าก่อนวิกฤตโควิดนั้นเป็นลูกหนี้ชั้นดีแต่หลังภาวะวิกฤตของโควิดแล้วบางท่านอาจจะไม่มีความสามารถในการชำระหนี้ต่างๆพวกนี้ก็จะได้รับการผ่อนปรนเป็นกรณีพิเศษนะครับก็จะเป็นค้ำประกันสำหรับ SME ที่ มีภาวะ ที่ไม่พร้อมในช่วงโควิดแต่ก็กลับคืนเข้ามาใหม่นะครับส่วนอีกโครงการหนึ่งช่วยเหลือภาคท่องเที่ยวในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่แหล่ง ที่สำคัญเกี่ยวข้องนะครับในการส่งเสริมต่างๆเพราะฉะนั้นวงเงินรวมทั้งสิ้น 1,180 ล้านนะครับก็จะมี SME ได้รับประโยชน์ในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับตามที่เรียนไว้เมื่อตอนต้นครับ